แล้วใครก็ตามที่ชอบมานั่งดูถูก FC สาวิว่าโง่อย่างงู้นโง่อย่างนี้เชื่อป้ายานอย่างงู้นอย่างนี้เนี่ยนะคะ อย่ามองมุมเดียว อย่ามองเฉพาะมุมดีของตัวเอง แล้วก็มองมุมเสียของคนอื่น ถ้าคุณมีมุมดีคุณก็มีมุมเสีย แล้วคนที่คุณว่ามีข้อเสีย เขาก็มีมุมดีที่ทำให้ FC ไปโง่ติดตามเขาเช่นกันนะคะ ต้องมองหลาย ๆ ด้าน อย่ามองเข้าข้างตัวเอง อย่าวิเคราะห์วิจารณ์ เออเอง พูดเองเออเองนะคะ ในหลาย ๆ เรื่อง ในเมื่อชนกลุ่มใหญ่ ยกยอตัวเองว่าสูงเหลือเกิน แต่จะเลือกตำหนิเฉพาะฝ่ายตรงข้ามนะคะ ในเมื่อเราทุกคนทำเหมือนๆกัน แต่หยิบยกตำหนิเฉพาะฝ่ายตรงข้าม นั่นคืออคติ นั่นคือการเล่นพวก เราพูดถึงการทำบาปทางตรงหรือทางอ้อม ชนกลุ่มใหญ่คะ เราก็ไม่ได้ต่างกันสักเท่าไหร่นะคะ หากพวกคุณจะมานั่งตำหนิผู้หญิงคนหนึ่ง พยายามหาทุกเรื่องราวตำหนิเธอได้ทุกๆวัน การที่พูดย้ำๆซ้ำๆเดิมๆตำหนิใครทุกๆวัน มันมีส่วนทำให้เกิดความเชื่อทำให้คนคล้อยตามทำให้คนเกลียดชังผู้หญิงคนหนึ่ง มันคือบาปนะคะ
มันจะมีมนุษย์จำนวนหนึ่งที่ไม่ทำเหี้ยอะไรนอกจากผลิตคำดูถูกคนอื่นนะครับ เพราะว่ามันมีมนุษย์จำนวนไม่น้อย รู้สึกว่าตัวเองสูงส่ง เวลาพูดจาด้อยค่าคนอื่นนะครับ และเมื่อเรามองไปยังมนุษย์คนนั้นพบว่ามึงก็ไม่ได้ดีเด่เลย แต่วิธีการก็คือว่าแทนที่มึงจะทำตัวเองให้สูงขึ้น มึงใช้วิธีการกดคนอื่นให้ต่ำลง ด้วยคำพูดด้วยการกระทำ
วันนี้กะทิมีเรื่องพูดสองเรื่องค่ะ เรื่องแรกคือในฐานะที่กะทิเป็น FC ของสาวิตรีนะคะ เรารู้กันอยู่ว่าไม่ว่ากลุ่มไหนก็ตาม ทุกกลุ่มมันจะมีคนผสมผสานคนหลายแบบ แต่กะทิขอพูดในฐานะ FC แม่สาของคนกลุ่มหนึ่งใน FC แม่สาที่กะทิมองเห็นเวลาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมาคอมเมนต์นะใต้คลิปกะทิเนี่ยกะทิสังเกตเห็นว่าคนส่วนใหญ่ที่เข้ามาดูคลิปกะทิคือเป็นคนคล้ายๆกับกะทิคือเราจะไม่เข้าไปก้าวก่ายเรื่องส่วนตัว ไม่ได้เป็นการอวย เรามาตามคดีแล้วรอผลแล้วก็ให้กำลังใจสาวิตรี แล้วมีคนประเภทนั้นจริงๆนะคะ อย่างเรื่องส่วนตัวเรื่องที่เขาจะหย่ากันเนี่ยถ้าจะทำให้เขาดีกันเราอยากจะช่วยนะคะทำได้ทำแต่ถ้าเกิดการหย่ากันเนี่ยเราจะไม่เข้าไปเกี่ยวข้องละ นี่คือสิ่งที่ FC ของสาวิตรีหลายๆคนเป็นนะคะและสังเกต FC เหล่านี้จะเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบนินทาหรือว่าจุกจิกหยุมหยิมในเรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะ แล้วเราจะรู้ตัวไงคะว่าเราไม่ใช่คนที่ข้างกายที่จะมานั่ง ตักเตือนอย่างเข้มข้นได้ตลอดเวลา นานๆทีมี เราตักเตือนในขอบเขตของเรานะคะ สาวิตรีไม่ใช่เด็กน้อยอายุ15ดังนั้นเนี่ย ถ้าเราจะต้องเตือนเราจะไม่ใช่เป็น คุณครูหรือเป็น โรงเรียน สอนดัดสันดานใครนะคะเรารู้จุดของเราว่าเราอยู่ตรงไหน เตือนก็คือเตือนในระดับเบาๆ นะคะทุกคนบอกเหมือนเดิมว่าบรรลุนิติภาวะแล้วนะคะ เป็นห่วงการขับรถเวลาไลฟ์มีคนเตือนนะคะเรา ไม่ใช่พยายามทำตัวไปเป็นเจ้าแม่หรือทำตัวเป็นคุณครูสอนดัดสันดานชาวบ้าน และหากเราเตือนแล้วสาวิตรีไม่ฟังนะคะเราก็ ไม่ต้องสะบัดบ๊อบหนีแล้วก็ ย้อนกลับมาโจมตีกลายเป็นศัตรูกันเราไม่ต้องทำถึงขนาดนั้น นี่คือสิ่งที่กะทิคิดว่า FC ของแม่สาหลายๆคนคิดคล้ายๆกับกะทินะคะแล้วก็นี่คือสิ่งที่อยากเล่าให้ฟังเท่านั้นเองนะคะแต่จะไม่มานั่งประกาศตัวว่าเราดีอย่างงู้นเราดีอย่างนี้ เราแค่ประกาศว่าเราคิด ยังไงเท่านั้นเอง แล้วใครก็ตามที่ชอบมานั่งดูถูก FC สาวิว่าโง่อย่างงู้นโง่อย่างนี้เชื่อป้ายานอย่างงู้นอย่างนี้เนี่ยนะคะ อย่ามองมุมเดียวอย่ามองเฉพาะมุมดีของตัวเองแล้วก็มองมุมเสียของคนอื่น ถ้าคุณมีมุมดีคุณก็มีมุมเสีย แล้วคนที่คุณว่า มีข้อเสีย เขาก็มีมุมดีที่ทำให้ FC ไปโง่ติดตามเขาเช่นกันนะคะ ต้องมองหลายๆด้านอย่ามองเข้าข้างตัวเองอย่าวิเคราะห์วิจารณ์เออเองพูดเองเออเองนะคะในหลายๆเรื่อง มีอีก2เรื่องสั้นๆก็แล้วกันนะคะเพิ่มเติมเข้าไปเอาสั้นๆนะคะ ที่เห็นเห็นเนี่ยแต่พยายามว่าจะไม่พูดโอเคอีกเรื่องนึงก็คืออย่างเช่นโบเนี่ยนะคะ ตัดจากพี่สองคนนู้นไม่คุยกับพี่สองคนนู้นแล้วก็ยังอยู่กับแม่สาเนี่ยก็มีคนบอกว่าอ๋อมีความสุขเหรอ ไม่เลือกเพื่อนไปเลือกสาวิตรี นะตอนนี้ไม่มีคนคุยด้วยละไม่มีความสุขหรอกอย่างงู้นนี้ คือพูดเองเออเองค่ะ ไปเดาเองว่าเขาไม่มีความสุข อันนี้มันค่อนข้างที่จะเข้าข้างตัวเองไปนิดหนึ่งอีกเรื่องนึงนี่คือเอาสั้นๆนะคะอีกเรื่องนึงคือตอนที่ป้ายานพูดเกี่ยวกับเรื่องว่า ป้ายานใช้คำว่าถ้าช่องนั้นเป็นช่องนั้นจริงๆป้ายานใช้คำว่าถ้าค่ะคำว่าถ้ามันมีความหมายว่าคาดคะเนหรือคาดเดาป้ายานหมายถึงว่าถ้าคุณเป็นช่องนี้จริงๆคุณก็จะเป็นแบบนี้แบบนี้แต่ถ้า คุณไม่ใช่ป้ายานก็ไม่ได้หมายถึงเขาแต่ว่าการที่ไปเอาคลิปป้ายานมาเปิดไม่ครบแล้วก็ สรุปเลยว่าพยานไปว่า อันนี้มันเป็นการปั่นหรือเสี้ยมใช่หรือไม่คะ ค่ะเรื่องต่อไปจริงๆเป็นเรื่องที่สองที่กะทิตั้งใจจะพูดนะคะพอดีกะทิเห็นนะคะเลยต้องหยิบยกมาพูด นะคะการที่ FC แม่สาไม่ว่าจะ โอนซื้อของหรือว่าแจกสติกเกอร์นะคะหนึ่งในนั้นก็รวมกะทิด้วยแหละค่ะเวลาเราให้สติกเกอร์สาวิตรีเนี่ย พวกคนดีๆทั้งหลายก็จะบอกว่าใช้เงินซื้อคน หรือไม่ก็บอกว่า เห็นคนด่ากันโยนสติกเกอร์สนับสนุน นะคะพูดแบบนี้กัน แม้แต่ FC เขาก็คอมเมนต์ว่าใช้เงินซื้อคนนะคะแต่ตอนนี้เนี่ย คือ ถ้าเป็นฝ่ายที่อยู่ชนกลุ่มใหญ่ด้วยกันทำนะคะโยนสติกเกอร์ ไม่เป็นไรเพราะว่าช่องยูทูบเบอร์มีสติกเกอร์ไว้ให้โยนแล้วก็โยนให้ไหลไม่เป็นไรเพราะไหลเป็นคนกตัญญูเลยโยนสติกเกอร์ให้ ทั้งที่ไหลเองก็เอาพี่มาว่าทุกวันนะคะไปรื้อฟื้นเรื่องอดีตเก่าๆสมัยวัยรุ่นหรือสมัยสาวๆของพี่มานั่งว่าทุกวันนะคะแต่ ทางชนกลุ่มใหญ่ก็บอกว่าเป็นความชอบธรรมในการโยนสติกเกอร์ แต่ถ้าใครโยนให้สาวิตรีคือเป็นการใช้เงินซื้อคนแล้วก็เป็นการใช้เงินสนับสนุนให้คนด่ากัน กะทิจะสามารถบอกบ้างได้ไหมคะว่าการที่กะทิโยนสติกเกอร์ให้สาวิตรีเพราะเห็นถึงความอดทนความขยันความมีมานะความอดกลั้น ต่อสู้ฝ่าฟันกับทุกๆคำวิจารณ์คำด่าทอคำตำหนิ ซึ่งโถมเข้ามาหาเธอทุกๆวัน วันละหลายรอบ กะทิมีความชอบธรรมที่จะอธิบายแบบนั้นไหมคะ ขอพูดอย่างชัดเจนตรงนี้เลยว่าการที่หยิบเรื่องที่มีการโยนสติกเกอร์ให้ไหลขึ้นมา ไม่ได้มีการเจตนาที่จะว่าใครที่ให้สติกเกอร์ไหลแต่ต้องการหยิบยกขึ้นมาเพื่อจะชี้ชัดให้เห็นถึงคำว่าสองมาตรฐานนะคะ ในเมื่อชนกลุ่มใหญ่ ยกยอตัวเองว่าสูงเหลือเกิน แต่จะเลือกตำหนิเฉพาะฝ่ายตรงข้ามนะคะในเมื่อเราทุกคนทำเหมือนกันแต่หยิบยกตำหนิเฉพาะฝ่ายตรงข้าม นั่นคืออคตินั่นคือการเล่นพวก เราพูดถึงการทำบาปทางตรงหรือทางอ้อม ชนกลุ่มใหญ่คะ เราก็ไม่ได้ต่างกันสักเท่าไหร่นะคะ หาก พวกคุณจะมานั่งตำหนิผู้หญิงคนหนึ่ง พยายามหาทุกเรื่องราวตำหนิเธอได้ทุกๆวัน การที่พูดย้ำๆซ้ำๆเดิมๆตำหนิใครทุกๆวัน มันมีส่วนทำให้เกิดความเชื่อทำให้คนคล้อยตามทำให้คนเกลียดชังผู้หญิงคนหนึ่ง มันคือบาปนะคะ